สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ นกกี้เองนะคะ ตอนนี้จะเห็นเสียงดัง ๆนะคะ อยู่ที่ร้านมอเตอร์ไซค์นะคะ วันนี้วันเกิดของนกกี้เองเย้ วันนี้มาปาร์ตี้นะคะ เราพบกับพี่ๆแก๊งแรกก่อนเลยนี่
เป็นพี่ชายนกนะคะ ใครสนใจติดต่อได้นะ
ติดต่ออะไรโสดไหมโสดไหม
โสดครับโอ้โสดสนิทเลยอ่ะ
เอ คนต่อไปนะคะนี่ birthday หน่อยอวยพรหน่อย
ครับ สนุกมากนะ สวยกันตลอดเลย
เน่โสดไหมโสดไหมโสดนะคะคนนี้ยังโสดนะคะ เราบอกว่านี่คือทั้งโต๊ะเลยนะคะ ทั้งโต๊ะเลยโอ้ป้อนด้วย สวยมาก เอาเราไปก่อนเลย birthday หน่อย birthday หน่อย Happy birthday เฮ้ย happy birthday หน่อยนะ ทำไม happy birthday happy birthday อวยพรให้น้องหน่อย ขอให้รวยให้รวย นี่สาธุนะพี่ปุ๋ยนี่ happy birthday น้องหน่อย Happy birthday ค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะอันนี้เป็นรุ่นพี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเพื่อนๆแก๊งต่อไปดีกว่า เฮ้ย ตอนนี้เขามา birthday ที่โตนะคะ เอาอย่างนี้เลยเหรอ นี่เขามา birthday ว่าเซอร์ไพรส์มาก ร้านเขามา birthday นะคะ
ให้บอยถ่ายให้ปะ
โอ้ยเอ็กซ์บูรี่พาย
ให้บอยถ่ายปะ บอย
อันนี้มันเป็นกล้องอย่างนี้นะ เป็นกล้องหน้า มันเป็นกล้องหน้านะ
สแวบได้ปะ
ใช่โอ้โห ว้าวเนี่ยไปสั่งมาเนี่ยเลย
มึง Socialcam นี่มัน swap ได้ปะวะ
ใครมีมือถือนะคะ
มันสแวบได้ปะ
ใครมีกล้องนะคะ ช่วยหน่อยนะคะ
หมุนอะ
ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย
ได้ปะ
ถ่ายแล้วส่งมาให้ด้วยที่ไลน์
มึงไปกล้องหน้ามองไม่เห็น
ใช่ใช่
ให้มันสแวบได้ปะ
เป็นกล้องหน้าไม่ได้ เพราะมันอัดแล้ว เฮ้ยทำไมมันแยกชิ้นมา
บอยฟิลที่ถ่ายกล้องหน้า